มื้อใด มื้อใดฝนตกก็สิยากยากยากนะจ๊ะ ฝนตกฝนตก มื้อนี้ก็สิเป็นอุปสรรคแน่มื้อนี้จ้ะ ฝนตก ฝนตกมื้อนี้ฝนตก ไปหับลูกก็ต้อง หอบเทิงห่ม เทิงห่ม นี่จ้ะอเล็กเซีย พี่น้องจ๋ามื้อนี้ฝนตก ฝนตกฝนตก พี่น้องจ๋ามื้อนี้ <coughs> ฝนตกแหม โอ้ยเศษอาหารไปติดท่อน้ำ เศษอาหารติดท่อน้ำท่อน้ำตัน เฮ็ดจั่งใดล่ะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ ผัวก็บ่มีซ่อมเครื่องบ่เป็นบัดนี้เฮ็ดจั่งใด มันคือตันบัดทีนี้พี่น้องจ๋าเฮ็ดจั่งใด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอางัดมันบัดนี้ ไหลซะไหลซะ ท่อมันฝนตกแล้วมันทั้งฝนตกแล้วบัดนี้ ก็สิเศษอาหารนำนั่นล่ะ เศษอาหารก็ได้วุ ไปติดอยู่หั่น งัดก็บ่ออก ล้างถ้วย น้ำ เต็มอันนี้เลยไหม เปิดน้ำร้อนใส่อยู่เด้ สงสัยสิได้ เจาะท่อเอ้ยอิหยังก่อ เปิดข้างล่างเบิ่ง เศษอาหารออก ต้องให้ตัวนี้มันไหลลงไปก่อนเลยนี่ ก็สิไหลก็สิใช้เวลาอีกนานอยู่เด้นี่เนาะ โอ้ยเนาะ ตาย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 บ่กล้าเอิ้นช่างเขามาเด้ย้านเขาด่า อัน ไอ้เพิ่นคนดูแลคนดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยบ่กล้าเอิ้นเพิ่นเพราะว่าเขาเจ้าบอกแล้วว่า อันระวังเศษอาหารตันท่อเด้อก็ของก็ว่าจั่งซี้นะ ก็ของก็เออเพิ่นก็บอกว่าซั่นก็ของก็นี่อยู่ ของก็ระวังอยู่เอาแนวนี้ไว้อยู่บ่ให้เศษอาหารลงไปดอกแต่อัน เวลาล้างบางเที่ยอันหัวจุกมันหลุดออกแม่จ้ะแล้วมัน มันมันมันก็สิ หัวจุกมันหลุดออกมันก็สิตัน มันก็สิค่อยไหลสะสมทีละน้อยทีละน้อยจนหูตันซื่อเอิ้นหูตันนะ ตายตายตาย งัดทางงัดทางงัดทางงัด ลูกก็สิไปหับ นักเรียนก็สิไปหับจักหน่อย ฟ้าวคือหยังฝนก็ตกโอ้ย มาซอยแน่ซอยแน่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อืม ทางทั้งปีเบิ้ง ปุ่งเปียกใส่แต่ละของได้ล่ะ กดทางปีมันพุ่งมันมันออกทางออกอีกทางหนึ่ง กดทางหนึ่งออกทางหนึ่งเอา เอา งัด งัด โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว ปล่อยมันไหลเอง บ่ไหวแล้วไปรับนักเรียนก่อน บ่ทัน